อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยศิลป์อีกแล้วนะครับ นี่มาแล้วนะฮะหลังจากคลิปห่างหายไปนานนะฮะหลังจากคลิปเอ่อแปดรอบนะผมนะก็นี่ครับมาถึงแล้ว อันนี้คือส่งไปเลี่ยมนะฮะ ส่ง เสมาแปดรอบที่ผมมีทั้งหมดไปเลี่ยมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่า เป็นแบบไหนบ้างนะฮะก็ใครนะฮะชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จริง หอมแน่นนะ อันนี้ก็คือมาส่งไปเลี่ยมกับเขาเรียกว่าอะไรเพื่อนผมนะฮะ คือแถวแถวบ้านผมเนี่ยยังไม่ค่อยไม่ค่อยมีร้านที่ผมไว้ใจเท่าไหร่นะฮะก็เลยส่งไปเลี่ยมกับเพื่อน ที่เปิดร้านอยู่ เออนะฮะนี่นี่มาแล้วมาแล้วนี่นี่โอ้โหเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง นะครับ ดูก่อนว่ากล่องได้คืนมาครบเปล่า <laughs> ผมบอกเลยว่ากล่องเสมาแปดรอบเนี่ยมีราคานะพี่นะ เออ กล่องเสมาแปดรอบเนี่ยมีราคานะผมนะ ส่งกลับไปส่งไปกี่อันวะสี่ ส่งไปสี่ใช่อันนี้สองเป็นหก แล้วก็ส่งแบบเลี่ยมไปแล้วอีกสองเจ็ดแปดโอเคครบนะฮะ เนี่ยแค่กล่องเนี่ยเสมาแปดรอบธรรมดาแค่กล่องเนี่ย มูลค่าหลายร้อยนะผมนะ เอา เอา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 อันไหนก่อนดี ว้าวได้ครบแล้ว สวยๆทั้งนั้นเลยเอาอันนี้ก่อนละกัน อันนี้เป็นงานหน้ากากเนาะ เลี่ยมเลเซอร์นะ นี่ นี่สวยงาม นะเป็นงานหน้ากากนะครับ อันนี้เป็นงานเลี่ยมเลเซอร์นะผมนะแล้วก็เป็นทองแดงรมดำเนาะ นี่เห็นไหมจะไม่ เพราะว่าเหรียญผมเนี่ยไม่ค่อยมีลายนิ้วมือเวลาส่งไปเลี่ยมเนี่ย ก็จะไม่มีรอยนิ้วมือกลับมานะไอ้พวกนี้มันเป็นด่างทองแดงนะปกติ อ่ะรมดำนี่ก็จมูกจะแดงนะปกติเลยส่วนใหญ่นะฮะถ้าจมูกดำๆเนี่ยก็จะหลักหมื่นหมื่นกว่าเลยนะฮะหมื่นหมื่นอัพเลย ถ้าแบบจมูกแดงๆก็จะถูกลงมาหน่อยนะครับ อ่ะผ่านไปกับงานหน้ากากนะอันนี้กะว่าเออเลี่ยมเลี่ยมไว้ไว้ไว้ใช้งานเองนะครับ ต่อมาจะเป็นพวก เอ่อ เนื้อล่างๆธรรมดาครับก็จะเลี่ยมแบบ เขาเรียกว่าอะไรเลี่ยมใส เลี่ยมเก็บผิวนะครับผม ก็จะไม่มีห่วงนะฮะ ไม่ได้ทำห่วงมาเป็นแบบเก็บผิวทั้งหมดนะ อ่ะนี่ครับ มาดูกันทองแดงมันปูเนี่ยตอนนี้มีอยู่สามองค์นะผมนะส่งไปเลี่ยมทั้งหมดเลยนี่ฮะนะเลี่ยมอันนี้คือเลี่ยมเก็บผิวนะกันน้ำเข้านะครับ ก็รักษาเขาเรียกว่ารักษาสภาพนะฮะไม่ให้มันแบบด่างหรือว่ามีรอยเยอะกว่าเดิมนะฮะนะอย่างเงี้ยคือสวยงาม องค์นี้ทองแดงมันปูองค์นี้น่าจะจมูกแตะปลายหน่อยๆนะฮะเนี่ยแตะปลายหน่อยๆก็จะราคาเบานะองค์นี้องค์นี้ก็จะราคาเบาหน่อยนะครับเพราะว่าจมูกแตะแล้วก็จะไม่มีกล่องนะทองแดงลมมันปูองค์นี้นะครับส่วนสององค์นี้ก็คือมีกล่องครบนะโอ้โหสีสวยเห็นไหมจับขึ้นมาเนี่ยสวยเลยนะฮะองค์หนึ่งออกส้มชมพูองค์หนึ่งออกม่วงนะครับโอ้โหตอนแรกว่าจะปล่อยสักองค์นะเห็นสีแล้วสงสัยจะ <laughs> สงสัยจะไม่อยากปล่อยเท่าไหร่แล้วครับนี่อันนี้ก็อยู่ในชุดเอ่อที่ส่งมาจากประเทศลาวนะครับผมนะนี่สององค์นี้สวยมากจนต้องเอาไปเลี่ยมเลยครับผมนะเรียบร้อยงานงามๆจมูกโด่งนะสององค์นี้นี่ฮะชิงไหนจมูกโด่งอ่ะอันนี้ทองแดงมันปูน่าจะเก็บแบบเพราะว่าแบบสีสวยอะอันนี้อันอันนี้อันนี้แบบสีธรรมดาเห็นปะมันปูเหมือนกันนะแต่สีดูดิดูดิอันนี้อันนี้อ่ะอันนี้ก็เลยราคาถูกนะครับอ่ะใครอยากเก็บนะฮะไม่ซีเรียสเขาเรียกว่าอะไรไม่ซีเรียสเรื่องสีเรื่องอะไรอย่างนี้ก็แนะนำเลยฮะส่วนสององค์นี้ก็เป็นเนื้อสัตตะนะครับผมนะที่ผมว่าเป็นสัตตะที่ค่อนข้างสวยนะฮะเลยนะปกติมันจะมีแบบด่างๆแดงๆอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะครับส่วนสององค์เนี้ยแทบจะไม่มีเลยเนี่ยยิ่งองค์ซ้ายมือนี่แบบกริบเลยนะฮะนะอันนี้ด้านหลังนะผมนะนี่มีรอยนิ้วมือมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะเนี่ยก็คือเอาไปเลี่ยมเพื่อกันรอยนิ้วมือเพิ่มขึ้นนี่แหละนะฮะก็เลยเอาไปเลี่ยมนะนี่สององค์นี้งามๆนะถือว่าสวยเลยนะสำหรับสัตตะผิวเนี่ยปิ๊งปิ๊งเลยแล้วก็มาอันนี้ฮะเป็นลงยาครับผมนะสององค์นี้องค์นี้คือเอาไปไปไปเลี่ยมแก้นะครับหมายถึงว่าองค์อันเดิมก็คือเขาเลี่ยมเก่ามาแล้วแต่ว่ามันเริ่มแตกลายงาผมก็เลยเอาไปเลี่ยมมาใหม่นะอันนี้ก็เป็น เอ่อ งานปะฉลุนะครับผมนะ อยู่ในชุด เอ่อ อุปถัมภ์นะฮะ เป็นเนื้อปากก้าแล้วผมนะ เป็นเนื้ออัลปาก้านะฮะ แล้วก็เป็นหน้ากากเนี่ย หน้ากากเนี่ยนวะนะผมนะ ซุ้มตรงเนี้ยเป็นซุ้มปอกลูกปืนนะผมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อเนื้อจริงๆคืออัลปาก้า ซุ้มตรงซองเนี้ยก็คือปอกปอกลูกปืน แล้วก็หน้ากากนี่เป็นนวะนะผม นะ มี มีตรงจมูกมีรอย นิดนึงนะตรงนี้ตรงข้างๆนี่นี่ ก็คือ ต้องส่องกล้องถึงจะเห็นนะฮะ ถ้าไม่ส่องกล้องนี่ก็คือปกติสวยงามมากนะ องค์นี้นี่ เก้าสิบหก องค์เท่านั้นนะฮะ ก็เลี่ยมแบบห่วงมาเพราะว่าเดี๋ยวจะ <laughs> มาคล้องใส่ใส่เองนะฮะ ส่วนองค์นี้ก็ ทองแดง ลงยานะครับ ตอนนู้นแหละนะฮะ เปิดไว้เบามากนะฮะ แล้วก็ไม่มีใครปิดก็เลยเก็บไว้เลย เลี่ยมเก็บไว้เลยแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ก็ราคาขึ้นแล้วนะ <laughs> เสียใจด้วยนะฮะ สำหรับใครที่ถามราคาไปตอนนู้นแล้วไม่ยอมปิดนะพี่นะ ตอนนี้ราคา อัพขึ้นไปอีกแล้วนะ สำหรับพวกลงยานะ เพราะว่ามันสร้างน้อยนะผมนะ อันนี้ก็ เก้าสิบหก องค์เท่านั้นนะครับผม อ่ะ แล้วก็มี สององค์นี้ที่ เอ่อ มาอยู่ก่อนเลี่ยมไว้ก่อนแล้วนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นทองแดงผิวไฟนะ ก็ องค์นี้จะถูกที่สุดในบรรดาทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเป็นด่างๆเนาะ นี่ด่างๆด่างๆหน่อย ใครไม่ซีเรียสก็ ใช้ได้นะครับ นี่ครับ พุทธคุณเหมือนกันนะฮะ ทองแดงผิวไฟนะฮะ อันนี้เลี่ยมกรอบมาแล้วเรียบร้อยงามๆนะ เออ กรอบแบบนี้ก็สวยนะ เห็นไหม แต่อันนี้ก็เรียบๆมนๆ ตามความโค้งของเสมานะ เออ ก็คนละแบบเนาะ อ่ะ ส่วนองค์นี้ก็ประมูลมานะครับ ประมูลมา อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะ แต่ว่าออก ออกด่างเยอะหน่อย ก็ประมูลมา ก็ ไม่เบานะ <laughs> ทองเหลืองอะเนาะ อ่า จมูกอะร้อยนะ แต่ว่ามีความด่างนิดนึงนะ อันนี้ก็เลี่ยมกรอบเรียบร้อยเหมือนกัน อันนี้น่าจะด่างตั้งแต่อยู่ข้างนอกแล้วก็ไปเลี่ยมกรอบนะ มันก็เลย เป็นแบบนี้นะฮะ ถ้าไปเลี่ยมกรอบตั้งแต่แรกนี่ก็จะสวยงาม แล้วก็ทองแดงรมดำก็จะมีเหลือองค์นี้อีกองค์หนึ่ง อันนี้ก็คือห้อยอยู่ณปัจจุบันนี้นะฮะ อ่า ก็คือกรอบไมคอนนะ ทองไมคอนนะครับผมด้านหลัง อันนี้มันจะมีดัง เขาเรียกว่าอะไร ปื้นดำๆเห็นปะ ตรงเนี้ย ตรงข้างล่างเนี่ย เนี่ย คือเหรียญเนี่ย เห็นปะ มันจะมีปื้นๆเนี่ยตรงนี้ขอบๆ ไม่รู้อะไรนะ นี่ ตรงนี้ด้วย แต่ถ้านอกนั้นก็คือดำเข้มสวยปกตินะครับ นี่ อ่ะ นี่แหละที่เอาไปเลี่ยมทั้งหมดทั้งมวลนะฮะก็เพื่อเพื่อสิ่งนี้เลย นี่คือแปดรอบที่ผมมีทั้งหมดนะแล้วก็ไปเลี่ยมเก็บไว้ เก็บผิวไว้หมดละนะฮะใครได้ไปก็ไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ ถ้าใครอยากจะเอาไป ใส่กรอบใส่ ทองเลี่ยมทองใส่ห่วงก็เอาไปเข้าร้านเลี่ยมใหม่เท่านั้นเอง ถ้าใครอยากเก็บแบบนี้ ก็ดีครับก็ดีไม่เปลืองพื้นที่ดีนะฮะ <laughs> อ่ะนี่ประมาณนี้ครับพี่นะทั้งหมดทั้งมวลของแปดรอบนะฮะมีตรงนี้มีเท่าไหร่เนี่ย สิบเอ็ดองค์โอ้โหไม่น่าเชื่อ นะฮะอยากได้อีกนะฮะใครมีนะพี่นะอยากปล่อยนะผมราคาบางๆนะฮะก็ทักมาได้เลยนะส่วน พี่ที่เป็น เอฟ ซี ที่ลาวนะฮะอยากจะปล่อยเพิ่มนะทักมาเลยเลยพี่นะพร้อมน้องพร้อมรับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะพี่นะ <laughs> โอเคพี่ครับขอบคุณนะครับผมนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมส่วนใครอยากได้อยากแบ่งองค์ไหนก็ลองทักมาคุยดูนะครับผมนะ จะแบ่งไม่กี่องค์เท่านั้นนะเพราะว่า มันเหลือแค่นี้แล้วฮะแล้วก็อยากเก็บบ้างนะครับผมนะ สวยๆนะอยากเก็บบ้างนะฮะโดนลักไปหมดนะ <laughs> ไปแล้วครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมนะคลิปต่อไปน่าจะเป็น เจริญพรล่างนะผมนะซึ่งตอนนี้กำลังรวบรวม เก็บมาเยอะๆอยู่แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัดคลิปทีเดียวเลยจบนะฮะโอเค ไปแล้วผมนะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ